ครูเดี๋ยวหนูขอออก เดี๋ยวหนูขอออกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมา
Where are you doing?
อ่ะมา
เอาน่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ่ะการนำเสนอข้อมูลนะคะวันนี้เราเรียนเรื่องการนำเสนอข้อมูลทั้งในห้องทั้ง
เบอร์
เคเค
ที่บ้านถ้าเรียนไม่เข้าใจตรงไหนถามเลยนะลูกนะอ่ะการนำเสนอข้อมูลวันนี้เราจะเรียนเรื่องการอ่านการเขียนแผนภูมิแท่งนะคะอ่า
ครูเมื่อคืนฝนตกไหม
อะไรครับ
เมื่อคืนฝนตกไหมฮะบ้านครูอะ
ไม่หลับ
บ้านผมฝนตกอ่ะ
กูหลับไง
ไม่ตก
พ่อผมเรียกว่าไอ้ฝนฝนลงฝนลงฤดูอ่ะพ่อผมเรียกแบบเนี้ย
ไม่ไม่ตกไม่
กูนอนหลับหลับตื่นๆเลยอ่ะไม่เลยไม่รู้เลยว่ามัน
ฝนลงฤดู เปล่าไม่ไม่ใช่หรอกตอนตีห้าผมได้ยินไงฮะมันสู้เลยอะตีห้า
มัวแต่โม้อยู่เนี่ย
เพราะตอนนั้นจังหวะ
โอ้
อ่ะ
จังหวะนั้นคือ
ยเดี๋ยวตี
ไปต่อ
ผม
ห้าค่อยไม่
ไปต่อ
ตื่น
ตื่นนะ
ตีห้าเขาตื่นพอดีด้วย
จะเเนี่ยมัวแต่คุยเนี่ย
ผมเคยตื่นไวตี
อ่ะ
วันนี้ตื่นสาย
สี่ไม่รู้ตื่นมาทำอะไรตื่นมาเล่นเกม
แผนภูมิแท่งนะคะแผนภูมิแท่งก็คือแผนภูมิที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลย มุมฉากนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ใช้แสดงข้อมูลนะคะแผนภูมิเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างมีชื่อแผนภูมิกับตัวแผนภูมินะคะตัวแผนภูมิเนี่ย จะประกอบไปด้วย เส้นแสดงจำนวนนะคะเส้นรายการแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ครูบอกเด็กๆรู้จักสี่เหลี่ยมมุมฉากไหมคะนั่นคือหน้าตาแบบนี้เองสี่เหลี่ยมมุมฉากปุ๊บ
อ๋อค่ะครู
นะมุมทุกมุมเป็นมุม
โอ้ย
สี่เหลี่ยม
มุมทุกมุมเป็น
โอ้
นั่นเองนะ
ตีสี่ผมตื่นมาเล่นเกมอะ
อ่ะมีชื่อแผนภูมิด้วยนะคะทุกครั้งนะ
เมื่อวาน
อ่ะไปต่อนะคะเห็นไหมหน้าตาของแผนภูมินะคะ แผนภูมิแท่งหน้าตาของแผนภูมิแท่งนะคะ แผนภูมิแท่งเนี่ยสามารถทำอะไร
บอกจำนวน
บอกจำนวนนะคะของ
ง่าย
สิ่งของได้ง่ายๆนะคะเห็นไหมทุกครั้งแผนภูมิแท่งจะบอกอะไร ชื่อของ แผนภูมินะคะก็คืออันนี้ชื่อแผนภูมิก็คือชื่อของไอศครีมของสกอนที่ขายในช่วงสิบถึงสิบสี่กรกฎาคมนะคะเห็นไหม แผนภูมิครูบอกแล้วแผนภูมิมันจะมีชื่อเสร็จแล้วมันก็มีตัวแผนภูมิก็คือตรงนี้คือตัวทั้งหมดเลยตัวของแผนภูมิทั้งหมดนะคะตัวของแผนภูมิประกอบไปด้วยอะไรเส้นจำนวนตรงนี้คือเส้นจำนวน
อ๋อเส้นจำนวน
เส้นจำนวนก็คือไว้บอกจำนวนนั่นเองนะคะเป็นบอกเป็นสเกลมีศูนย์ห้าสิบเนี้ย เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราจะเป็นหนึ่งสองสามไปถึงสามสิบก็ได้แต่มันจะยาวมากเราก็ต้องเต็มหน้ากระดาษเลยนะคะเวลาเราวาดนะคะ นี่ตัวแผนภูมินี่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เขาบอกว่าความกว้างตรงนี้จะต้องขนาดเท่า กันทั้งหมดนะคะแต่ความสูงมันอยู่ที่จำนวนของ
วัน
ข้อมูลจำนวนของข้อมูลว่าอันนี้ข้อนี้ มียี่สิบห้าแท่งใช่ไหมอันนี้มีสิบห้าแท่งก็สูงสิบห้านะคะมีสามสิบก็สูงเท่ากับสามสิบนะคะอันนี้ยี่สิบอันนี้ยี่สิบ
ห้า
ห้านั่นเองนะคะระยะห่างก็พยายามให้มันห่าง เท่าเท่ากันนั่นเองนะคะ ตัวแท่งเนี้ยสามารถ แบบนี้กับผอมๆแบบนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ขนาดต้องกว้างเท่าๆกันความกว้างของแท่งแต่ความสูงไม่เป็นไรหมายถึงว่าความอ้วนของมันอ่ะให้มันเท่ากัน
ต้องเหมือนกันแน่นอนค่ะครู
นะคะ อันนี้เห็นไหมมันต้องเท่าเท่ากันแบบเนี้ย เนี่ยแล้วทุกทุกครั้งจะต้องเริ่มที่จุดอะไร จุดศูนย์นะคะจุดศูนย์นั่นเองนะอ่ะ
ศูนย์
แล้ววันนี้ก็จะมีเรื่องการเขียนด้วย เราอ่านข้อมูลไปแล้วเราก็ต้องเขียน ให้เป็นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
สมมุติเขาให้ข้อมูลมาเป็นตารางแบบนี้ เราก็สามารถมาเขียนเป็นแผนภูมิ รูปนี้ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะพาเขียนแล้วก็จะพาทำไปพร้อมกันนะ ทำเดี๋ยวนี้
อ่า
เริ่มแล้วหน้าอะไรเนี่ย
นั่นไงว่าแล้วหน้าข้างๆเลย
เก้าอะไรลูก
เก้าสิบสี่
อ่าเก้าสิบสี่วันนี้เราจะทำเก้าสี่เก้าห้าและก็เก้าแปด
เก้า อ่ะทำก็
อ๋อหนูทำเสร็จแล้วครู
เสร็จแล้วเหรอลูกทำได้ไหม
ใช่ได้ค่ะได้
เสร็จแล้วคะ
อ่าทำได้ถ้าทำถ้าอันไหนทำแล้วเอ้ยมันผิดหนูก็แก้ไขได้เลยนะลูกนะ
ครูขาไม่ทำหน้าเก้าหกเก้าเจ็ด
ทำ หืม
ไอ้เนี่ยไอ้
ไม่ไม่เอาข้ามแค่นี้พอเราทำแค่นี้เพราะถ้าเกิดสั่งหมดหนูต้องขี้แตกแน่เลยนะคะมันเยอะมากนะคะ
นั่นนะสิ วันนี้ก็มีการ
เยอะไหมลูกชยาภาเยอะไหม
เอ่อก็ ไม่เยอะค่ะ
ไม่เยอะ
เพราะมันก็ง่ายอยู่
เยอะไอคนที่ยังไม่ทำมันบอกว่าเยอะไอห้องข้างในเนี่ยไอพวกข้างในที่อยู่ห้องเนี่ยมันบอกเยอะจัง
เดี๋ยวครู
มันไม่เยอะ
ไม่เยอะอ่ะก็เยอะ
มีแค่สามคนอ่ะ
ในห้องสามคนลูกเหงามาก
จริงเหรอแล้วเพื่อนไปไหนหมดอ่ะ
ไม่เก๋า
อืม เพื่อนคิดถึงกันมากเลยในห้องเนี่ยนะ อ่ะไปต่อแผนภูมินะคะแผนภูมิข้างต้นแสดงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร
ผลไม้
จำนวนผลไม้ในสวนของนายบุญมาค่ะ
นะ นะ
จำนวน
ของนายบุญมา
จำนวน จำนวนไม้ผลไม่ใช่หรอ
จำนวนไหม
อ๋อไม้ผล
ใช่เราดูจากอะไรชื่อของมันนั่นเอง
ชื่อใส่ข้างบนเลย
เขาบอกชื่อมาแล้วเราก็ตอบตามนั้นแหละเนาะ อ่ะทีนี้เรียงลำดับนะคะอะไรมามากที่สุดลูก
มะม่วง
yes มะม่วง
อ่ะเพิ่งจะกินมามะม่วง
นะครูไม่เหงาแล้วไม่ต้องสอนแค่สามคนมีเพื่อนที่บ้านมาเรียนด้วยนะคะ
ครูขาเลย
อุ้ยมีเจ็ดคนแล้วครูเข้ามา
ใช่วันนี้มีเยอะแล้วนะคะ
ครูขาแล้วด้วยค่ะ
แล้วอะไรต่อมะละกอ ใช่ไหมมะละกอแล้วตามด้วยอะไรอ่ะ
ฝรั่งแล้วก็น้อยหน่าค่ะครู
ฝรั่งนะคะฝรั่ง แล้วก็
น้อยหน่า
น้อยหน่า
ส้มแล้วก็ขนุน ฝรั่ง
แล้วก็
ขนุน
ขนุน
ครูครูรอก่อนลูกเขียน
<laughs> ไวไว เขียนเร็วไป
เยอะ
เขาเมย์เขียนไวเหรอ
หนูคิดว่าป สี่น่าจะไม่ได้ไปเรียนที่ห้องเรียนแล้วอาจจะเรียน
มะม่วง
ทั้งเทอม
โอ้ทำไม
ทั้งปี
มะ
ไม่อยากมาเหรอ
ละ
ใช่ค่ะพ่อแม่ไม่ให้บอกว่าอ่ามันยังไอ้นี่อยู่
อันตราย
รอรอให้มัน รอให้มันลดลงก่อนถึงจะให้ไป
เป็นของ
มีมะม่วงมากกว่าส้ม
อ่ะทีนี้นายเขาบอกว่ามะม่วงมากกว่าส้มเท่าไหร่ลูก เรารู้อย่างมะม่วงเท่าไหร่ ยังไม่รู้เลยอ่ะ
มะมะม่วง
อยู่ระหว่างหนึ่งร้อยกับ
มะม่วงร้อยสิบค่ะ
เป็นเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยสาม
มะม่วงหนึ่งร้อยสิบ
ร้อยสิบ
อ่าหนึ่งร้อยสิบแสดงว่าเราหาให้หมดทุกอันเลยดีกว่าเนอะอันนี้ค่ะ
ค่ะ
สี่
สี่สิบ
อันนี้
ฝรั่งเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเนาะอันนี้อะไรลูก
ค่ะมะละกอหนึ่งร้อย
ดูง่ายมากนะคะ
ขนุนสามสิบ
สามสิบ
น้อยหน่าหกสิบ
ก็ หกสิบดูง่ายมากเลยนะคะตัวเลขมัน
มะม่วงมะม่วงมากกว่าส้มก็เอามะม่วงไปลบส้ม
yes
ส่วน
มะม่วงลบส้มเหลือเท่าไหร่ลูก ร้อยสิบลบลบสี่สิบเหลือเท่าไหร่
ค่ะ
ลบ
เจ็ดสิบเจ็ด
ก็เหลือ
สิบเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบค่ะครู
อ่า
ใช่ค่ะเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบจ้ะ ไม้ผลที่ปลูกมากที่สุดคือ
มะม่วง
มะม่วง
เสียงแจวแวว
น้อยสุดคือขนุนในขนุนอร่อย
ปลูกน้อย
ใช่ไหม
ใช
สุด่
แต่ต้นมันใหญ่ลูกก็เลยต้องปลูกน้อยๆหน่อยเพราะ
ใช่ใช่ใช่ไม่งั้นมันกินพื้นที่
ใช่ต่างกันเท่าไหร่ ฮะ
แปดสิบ
ประวิทย์มาช่วยครูตอบหน่อย
แปดสิบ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 
หลับไปแล้วมั้งประวิทย์เนี่ย แปดสิบนะ
อะไรครู
ช่วยครูตอบดี
มีทั้งหมดทั้งหมด
ทั้งหมดเท่าไหร่แสดงว่าเอามา
บวก
บวก
กัน
บวกกัน
บวกกัน
Yes.
เป็นครูครูจะบวกแบบนี้ อันไหนที่ มันรวมกัน
ใช่หนูก็บวกแบบนั้นครู
ร้อย สอง
สองร้อย
สามร้อย
สามร้อย
แล้วก็สี่ร้อยอะไร
สี่ร้อยสี่ร้อยสิบค่ะครู
ครูเมื่อกี้เนี่ยผมมันแหลกๆยังไงไม่รู้อ่ะไอตอนที่ผมยังไม่ได้เปิดไมค์อ่ะ
สบายจัง นะคะสบายจังเลย
ใช่สบายจังเลย
ผลไม้ที่
ที่
ที่มีน้อย
น้อยกว่าห้าสิบได้แก่ส้มแล้วก็ขนุนค่ะ
ใช่ขนุนส้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขนุนส้ม
เขียนส้มก่อนเพราะหนูชอบ
ต่างกันสิบ
ใครชอบมะใครชอบมะม่วงบ้างยกมือ
เขา
เด็กๆแล้วอะไรที่มันต่างกันสิบบ้าง
มันเปรี้ยวดิ
ใช่
มันเปรี้ยว
ผล
มี
ดิ
ไม้แต่ละชนิดที่มันต่างกันสิบ
มะม่วงมะมะม่วงกับมะละกอค่ะ
อะไรนะ
มะม่วงกับมะละกอ
มะละกอเดี๋ยวนี้แพงขึ้นเยอะเลย
กับมะละกอใช่ไหม
อุ้ยมีหมดเลย
ใช่ค่ะแล้วก็มี
แล้วก็
มูมีคนตามไปหนึ่งคน
แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มี
ขนุนส้มใช่ไหม
ใช่ค่ะขนุนกับส้มแล้วก็มีน้อย
ฝรั่ง
อันสุดท้ายก็คือ
หน่ากับฝรั่ง
น้อยหน่ากับฟ้ารั่งนะคะน้อย
ฝรั่ง
ฟ้ารั่ง
โค
เวลาหนูตอบเขียนตอบหนูก็เขียนแบบนี้เลย
มะละกอมันแพงขึ้นนะ
อืม
น้อย หน่า
น้อยหน่า
กับ
กับ
ฝรั่งนะคะ
ไม่เลยเลย
ฝรั่ง ขนุนกับส้ม
ขนุนกับส้ม ของครูเขียนไม่พอลูกเดี๋ยวขอไปเขียนตรงนี้นะ
ส่วนของนายบุญมา
ได้ค่ะ แล้วก็
ป้าหนุน
มีแล้ว
ก็
มะม่วงกับ
บุญมา
มะละกอ
มะละกอ
มีมะม่วงมากกว่าส้มล้านตัน
มะละ กอ มะม่วง
มะม่วง
นี่เห็นไหมครบแล้วนะครับ
ก็เปลว
หมาม่วง
มากมากหรือเปล่า
อะไร
อะไรอะไรของคุณนะ
อะไร
อะไรของคุณ
ไม่เห็นหน้าประวิตรเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ผมไม่ได้ผมไม่ได้เปิดกล้องครับครับ
ไม่มีใครเปิดกล้องเลยยกเว้นหนูกับครู
อัญญาวีก็ไม่เปิดกล้อง
โอเคเปิดแล้วครู
ใช่ใช่ใช่ไม่มีใครเปิดกล้องเลย
โอ้หน้ากลมมาก
เอ็กดีบ้านผมมืด
นัดก็ไม่เปิด
ผมอ้วนขึ้นนะเดี๋ยวครูน้ำหนักจากตอนแรกสามสิบตอนนี้กลายเป็นสี่สิบสี่แล้ว
โอ้โห
เปิดได้ยังไงอย่างนี้เหรอเปิด
เขายังอยู่ยี่สิบห้าอยู่เลย
เฮ้ยเอาจริงดิ
จริง
ง่ายนะ no
ของห้อยต่องแต่งอยู่ด้วย
ช่วงนี้ก็ก็ save ตัวอยู่ในบ้านทั้งวันทั้งคืนเบื่อ เล่นเกม
หน้าต่อไป อ่ารอเพื่อนก่อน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 
อ่ะไปต่อนะต่อไปนะคะอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
เหลือหมดเลยอ่ะ
อุ้ยเฉลยหมดแล้ว
เอ้ามารีมารีมารีบอกครูเดี๋ยวครูนี้เหรอ มารีบอกแค่ครั้งน่า
อะไร
ลบก่อนนะเนี่ย
จะแย่ห้าเบอร์
อ่ะวิธีข้อแรกเขาถามว่าอะไรเด็กๆเขา
ว่า เดือน
ธนาคาร
กา
พฤศจิกายนร้านค้าขายน้ำดื่มได้
การเสร็จ
เท่าไหร่
ก็หนึ่งพันสองร้อยห้าขวดค่ะ
นี่ก็ดูที่เนี่ยเดือนนี้ไงเดือนพฤศจิกาใช่ไหมลูก
นี่ไงนี่ไงเขามีบอกอยู่นี่ไง
บอกอยู่แล้วใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่า
ก็
ขายได้มากที่สุดเดือนไหน
ร้านที่ขายน้ำดื่ม
เดือนกันยา
มากที่สุด
ก็คือแท่งสูงสุดนี่
เดือนกันยาได้แท่งสูงสุดเลย
ร้อยแปด หกใช่ไหมลูก
สองร้อย เออสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก
มีผมให้เรียงลำดับจากมากไปหา
น้อยก็กันยายนตุลาคม
หนึ่ง
อืม
สอง
แล้วก
สาม็ สี่
อะไรนะ
แล้วก็ห้าแล้ว
ครูแป๊บนึงนะ
อะไรนะ ก็เป็นกันยา
อ๋อกรกฎาคม
กันยาก่อนแล้วก็ตุลาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็กรกฎาคมใช่ไหมลูก
อืม
สิงหาคมพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคม
ค่ะ แล้วก็ เดือนกันยายนร้านขายน้ำดื่มได้มากกว่าเดือนธันวาคมเก้าร้อยแปดสิบเก้าขวดหนูลองบวกแล้วลบแล้ว
ใช่ไหม
ไม่ใช่บวก
กันยาต่างจากอะไรธันวาเท่าไหร่
ธันวา
แสดงว่าเอาไปลบใช่ปะก็หนึ่ง
ใช่ค่ะ
เอาสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ลบด้วยอะไร
อ่าลบกับหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด
ทำไมปกติเพื่อนแย่งกันตอบทำไมวันนี้หนูมีหนูตอบคนเดียวเลย
โอ้โหในซูบิวแค่นี้แกจะก็ตอบคนเดียวแหละ
นั่นนะสิ
สิบหกลบเก้าเอ้ยลบเจ็ดเท่าไหร่ เหลือ ไอคนที่
เก้าค่ะเก้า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 
เก้าอันนี้โดนยืมไปเหลืออะไร
เหลือเจ็ด
แป๊บนึงหนูยังไม่ทันเลยค่ะ
ไอคน
ยืมมาเป็น
มันลบไม่พอยืมมาหนึ่ง
เก้าเหลืออะไรเหลือแปดใช่ไหม
แคปครับ
ใช่ค่ะ
เหลือสิบ
แคปครับทำได้
แล้วก็เหลือสิบ
สิบลบหนึ่งเหลือเก้าอันนี้โดนยืมไปหนึ่งก็กลายเก้าแปดเก้านะ
เก้า ก็เดินยืมไปเหลือหนึ่ง
แคปครับแคปแคปแคปเร็วๆ
เก้าแปดเก้า เออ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 
เก้าแปดเก้า
เบอร์
นะคะ
เอ็กซ์ ดี
แต่อย่างข้อห้า
แล้วก็
วิธีการทำเราก็คือเราต้องเอาสามเดือนแรกบวกกันก่อน
ใช่ค่ะเอาสามเดือนแรกแล้วก็สามเดือนหลังค่อยมาบวกกัน
สามเดือนแรกบวก
กยตล
ก็ไปลบกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลบกันเหลือเท่าไหร่
ตน
ได้
ตค
นี่แหละคำตอบอยู่นี่
ตข
หนึ่งพัน
คกค
หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้าค่ะ
ล้าน
yes ใช่แล้วแต่เรายังเรียน
สามล้าน
ใช่แล้ว
เรียนบทที่แปดต่อ
วัด
เราข้ามมากระโดดข้ามมาเรียนอันนี้ก่อน
ผู้เพื่อนกลับบ้านกันหมดแล้วเหรอคะในห้องเรียนถึงเหลือแค่สามคน กลับเร็วจัง
ไม่ไม่
สามโมงครึ่งไงนี่มันเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ข้ามมาเรียน
เออสองโมงว่ะ
ง่าย
สองโมง
จะได้รู้ว่าจบเมื่อไหร่ นะจบเร็วๆนะ
แล้วก็ น้อยได้น้อยกว่า
ครูเขาให้กลับกี่กี่โมงอะครู
อ่ะ หน้านี้เสร็จยังลูก
กลับกัน เพราะว่าเขากลับกันกี่โมงอะครู
หน้านี้เสร็จแล้วค่ะ
ลูก
ครูครับเขากลับกันกี่โมงครับ
ทำได้นะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับแล้วเนี่ยอีกครึ่งชั่วโมง
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยังไม่เสร็จเลยเหลือนิดเดียว
น่ะ
ครู
ครูวันนี้หนูเว้นหนึ่งช่องหมดเลยอะค่ะ
หน้าเก้าสิบห้าผมเหลือนิดเดียวทำไมครู
วันนี้หนู
อะไรนะลูก
ต้องเล่นไปเลย
ครูวันนี้หนูเว้นหนึ่งช่องหมดเลยอะ
ไอ้
ได้เว้นหนึ่งช่องก็ได้ลูก
โอ้หน้าเก้าห้าผมเลยอันเดียวอะ
ถ้าเว้นหนึ่งช่องก็จะแคบๆหน่อยนะ
ข้อหกอะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อครับแคปไปไม่หว่า
ช่องก็จะ นะคะแต่ลายมือครูแย่มากเลยอ่ะดูดิ
แคปไว้ดีกว่า
ครูก็ตั้งใจเขียนสิคะ
ทอคอรอ
เดี๋ยวครูเขียนใหม่อีกรอบหนึ่ง
ทอวอทำบาโลโลหรือ
อย่าลืมเขียนชื่อของแผนภูมิด้วยนะก็คือตรงนี้แหละเอาเชือกข้างบนมาเขียน
สามล้านภูมิ อะไรของเราวะ อะไร ครูผมอยากรู้จังว่าทำไม ทำไมครูต้องกระโดดมาหน้าเก้าสิบเลยอะ
หืม
เอา ก็ไม่ได้ทำแล้วไง
ไม่อันเก่าก็ไอ้นี่ไง
ใช่มันก็เป็นไอ้นี่ไง
บทที่แปดบทที่เก้าเดี๋ยวครูกลับไปสอนอยู่ดีแหละเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็เรียนอันใหม่บทที่แปด
เอ้ย
เก้า แต่บทที่สิบอ่ะมันเคมีไงก็เคยเรียนให้เรียนง่ายๆก่อน
นี่ครูไปหน้าอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่
เพราะแปดกับเก้า
ครูนี่ครูไปหน้าอะไรเนี่ย ทำไมของผมไม่เห็นมีเลย
อะไรนะ
ครูไปหน้าอะไร
หน้าไอ้นี่ไงที่ครูสั่งอ่ะ หน้าเก้าสิบแปด
เก้าหก
อันนี้หน้าเก้าแปดหรือหน้าเก้าแปด
เก้าแปดเหรอวะ เอ้า the fuck เอ้าไอ้ชาย
ใช่ใช่ เอา
ระบายด้วยระบายด้วย
ชอบชอบพูดว่าไอ้ชายทุกครั้งเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เด็กๆเขียนให้ครบนะลูกองค์ประกอบมันอ่ะ
ก็เป็นคำติดปากแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเขียนอันนี้ให้สวยหน่อย
ครูไอ้คำว่าไอ้ชายคนที่ผมชอบพูดอ่ะมันกลายเป็นคำติดปากของผมไปแล้วไอ้ไอ้ชายอ่ะ
เขียนสวย
อะไรคือไอ้ชายไม่เข้าใจมันแปลว่าอะไร
ๆนั่นน่ะสิ เป็นชื่อคนเหรอ
บ้า
<laughs>
ไม่รู้ว่ามันเป็นคำติดปากไปแล้วไม่รู้ว่าเหมือนกัน
แล้วมันคือคำว่าอะไรล่ะ
I don't know I don't know แล้วก็ I don't care
ลายมือก็สวยนะคะ
ไอ้ก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
ลายมือคล้ายๆแม่หนูเลย
จริงเหรอ
แม่ผม
ใช่ใช่ใช่
ลายมือพ่อผมนี่เอียงเอียงเป็นตัวอะไรไม่รู้ลายมือพ่อผมอะเอียงเลย
จริงเหรอ จริงเหรอ
เอียงเอียงด้านเอียงด้านขวา
เซลเซลพ่อเหรอฮะเอาอะ
ไม่ได้แซวครับอันพูดจาก
เซลพ่อไม่ได้นะ
ครูไม่ใช่บาครูไม่ใช่บาสเกตบอลค่ะบาส
ใจจริง ส่วนส่วนส่วนแม่เวลาแม่ผมเขียนโอ้โหโคตรเละเลย
เอ้า กูลืม
แล้วก็ไอตัวบอใบไม้เหมือน
แม่ผมเขียน
เสือ
ขอไข่เลย
โคตรเละเลย
เสือ
คอขวด
เอาเสีย
เดี๋ยว
คอละขัง
เดี๋ยวจะได้ได้ให้ให้หน้าเพื่อน
คอขวาน
ให้เจอหน้าเพื่อนดีไหม
โอเคเอาค่ะครู
อยากเจอครับ
เดี๋ยวขอไอ้
yes
รีบทำอันนี้ให้เสร็จก่อน
โอเคโอเครีบรีบทำรีบทำรีบทำ
speedrun แล้วปะล่ะเจ็ดวิเสร็จอะบ้า
เออเออเออ
เรื่องนี้ยังไม่ได้เลยนะเพื่อน
เอาที่สบายใจ
เฮ้ยครูอย่าหลอกดาวดิ ไม่หลอกดาวเลย
ไอ้หลอกดาวหลอกหลอกทำไมดาวน่ะ
ยี่สิบล้าน
นั่นน่ะดิจะหลอกดาวได้ยังไงหลอกดาวไม่ได้ หรอก
I don't know one do it I don't know one do it
ที่ห้องเรียนมีคนเยอะมากเลย
I don't care I don't care and I care my friend
ใช่ครู ในห้องเรียนมีคนมักเยอะมากเลย
ใช่
เยอะกี่คนอะล้านคนเหรอ
ใช่ล้านคน
คือสี่ทับสามมีเด็กเยอะที่สุดในใน
บ้า กวนส้นทีนมาก
ปสี่แต่ แต่ ตอนนี้
แต่กวน ห้องเยอะคนเยอะแต่กวน
เรียนเต็มห้องเลยครับผมทุกคน
นี่คนเต็มห้องเลย
ใช่ไหม
คนเต็มห้องเลยครูหันกล้องไปให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
คนเต็มห้องเลยเต็มเต็มเลย เต็มเลย แค่เขาไม่เปิดกล้องเฉย
ป่าหมายถึงให้ครูหันกล้องไปหาคนอื่นๆที่อยู่ในห้อง
ได้ได้
แค่นั้นก็จบละ
ๆนี่มีเยอะนะนี่มันตั้งเก้าคน
ใช่เหรอ
ก็ในห้องมีสาม ลำพูเอ้ยแต่แต่
ฮะตอนแรกบอกเก้าตอนนี้บอกสามอะไรวะเนี่ย
นั่นดิ
พยากรณ์มา
What the hell
เทียกรเหมือนเดิม
ชยากรมาเนี่ยเพื่อนเขาเรียนจบแล้วเนี่ย
ชยกูล
เออ เออก็จับแล้วเนี่ย
บักฉิว
สิว
อ่ะเสร็จแล้วอย่าลืมกันบ้านด้วยนะอ่านี่ไม่ใช่
ฉิว
เออ
บทเมื่อกี้ภาษา
เฮ้ยวัดวัดวัด ปิงปองอะไรเนี่ยบักเก็ตบอลโอเค